สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสลามนะคะ สลามที่ทำเองนะคะ ตอนที่แก้สลามเนี่ย เราแก้ให้มันเป็นแบบนี้เลยนะคะ คลิปหลังนะเนี่ย สอนไปแล้วด้วยนะคะ ไอตัวนี้แหละ แต่ว่าเราใช้กาวเพิ่มเองนิดนึงนะคะ เอาออกมา ติดมือนิดหน่อยนะคะ ไหนเทให้น้อง ว่าดูว่ามันติดมือไหม
ก็ติดนะ
อ่า สำหรับทุกคนที่ว่าไม่ค่อยเออจับสลามมากหรือมือแห้งไม่ค่อยทำสลามเลยแบบเนี้ย มันก็จะติดนะคะ เนี่ยเราไม่ค่อยติดอะแต่ว่า เรา คนที่เริ่มทำอาจจะเป็นแบบนี้นะ แต่เราต้องเรียนรู้ประสบการณ์เราเองนะ
แต่มันสวยมาก
ใช่สีมันสวยมาก สีในกล้องก็สวย เราไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์วันนี้ลืมค่ะ ว่าทำไมมันมืดๆนะเนาะ
แต่ว่าเพราะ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 ในกล้องมันมืด
ใช่ ข้างนอกมันดีสีสวยมากอะ
แต่มีของติดอยู่บางอย่างข้างๆ
มันเป็นสีดำ ไม่เป็นไรหรอก
อืม
นี่ดูอ่ะ มันหยุยอ่ะ
มันมันมันเด้งด้วยแหละ
ใช่ มันเด้งด้วย
แต่ตอนที่เราทำนะมันเด้งฝุดๆเลย
ใช่ เด้งแล้วก็ยืดใช่ไหมคะ
จ้า
วันไหนเราจะเอามาเล่นกับพัดลมให้ดูหรือเป่าให้ดูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เราเป่าเป็นเล็กๆไปก่อนเพราะเพราะว่า
ค่ะเราให้ดูเป็นแบบซอฟต์ๆไปก่อนค่ะสำหรับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดตาม กดไลค์ข้างล่างนะคะ กดไลค์ข้างล่างด้วยนะคะ อย่าลืมนะที่บอกไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย